สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่อง CarInsights ช่องที่จะพาทุกคนไปสัมผัสกับโลกของยานยนต์สุดหรูและเทคโนโลยีล้ำสมัย วันนี้เราจะพาทุกคนไปพบกับตำนานของรถทัวริงระดับพรีเมียมจากญี่ปุ่นกับ Honda Goldwing 2026 รถจักรยานยนต์ที่ถือว่าเป็นสัญลักษณ์ของความสบาย ความหรูหราและพละกำลังที่เหนือชั้น Honda Goldwing รุ่นใหม่นี้ได้ถูกออกแบบมาเพื่อยกระดับประสบการณ์การขับขี่ให้เหนือกว่าทุกครั้งที่ผ่านมา Honda Goldwing 2026 มาพร้อมกับดีไซน์ที่หรูหราและโฉบเฉี่ยว ผสมผสานระหว่างความคลาสสิกและเทคโนโลยีสมัยใหม่ โครงสร้างของตัวรถถูกพัฒนาใหม่ให้มีน้ำหนักเบาขึ้นแต่ยังคงความแข็งแรง ด้วยวัสดุอลูมิเนียมคุณภาพสูงและระบบแอโรไดนามิกที่ช่วยให้การทรงตัวดีเยี่ยมแม้ในความเร็วสูง ด้านหน้ามาพร้อมไฟหน้า LED แบบเต็มระบบเพิ่มความสว่างและความปลอดภัยขณะขับขี่ในยามค่ำคืน เครื่องยนต์ของ Honda Goldwing 2026 ใช้ขุมพลัง 1,833 ซีซีแบบ 6 สูบนอนระบายความร้อนด้วยน้ำให้กำลังแรงสุดถึงระดับที่ตอบสนองได้อย่างนุ่มนวลแต่ทรงพลัง ระบบเกียร์ DCT 7 สปีดแบบใหม่ช่วยให้การเปลี่ยนเกียร์ลื่นไหลและขับขี่ได้ง่ายขึ้นในทุกสภาพถนน นอกจากนี้ยังมีโหมดการขับขี่ให้เลือกหลายรูปแบบ เช่นทัวร์ สปอร์ต Econ และ Rain เพื่อให้ผู้ขับสามารถปรับประสบการณ์ตามสภาพเส้นทาง ในส่วนของเทคโนโลยี Honda ได้จัดเต็มเช่นเคยด้วยหน้าจอแสดงผล TFT ขนาดใหญ่รองรับระบบนำทาง GPS และการเชื่อมต่อกับสมาร์ทโฟนผ่าน Apple CarPlay และ Android Auto ผู้ขับสามารถฟังเพลงรับสายหรือดูเส้นทางได้อย่างสะดวกโดยไม่ต้องละมือจากแฮนด์ระบบเสียงรอบทิศทางถูกปรับจูนใหม่เพื่อให้เสียงใสและสมจริงเหมาะสำหรับการเดินทางไกล ความสบายในการขับขี่เป็นอีกหนึ่งจุดเด่นของ Goldwing 2026 เบาะนั่งถูกออกแบบใหม่ให้รองรับสรีระได้ดีกว่าเดิม พร้อมระบบปรับอุณหภูมิเบาะทั้งด้านหน้าและด้านหลัง ช่วยให้การเดินทางไกลไม่เป็นปัญหา ระบบกันสะเทือนหน้าแบบ Double Wishbone Air และกันสะเทือนหลังแบบ Pro Arm ช่วยซับแรงกระแทกได้อย่างดีเยี่ยม นอกจากนี้ยังมีระบบ Cruise Control ที่ช่วยให้การขับขี่บนทางไกลผ่อนคลายมากยิ่งขึ้น Honda ยังให้ความสำคัญกับความปลอดภัยของผู้ขับขี่ โดยติดตั้งระบบ ABS HSTC Honda Selectable Torque Control Hill Start Assist และระบบเบรกแบบ Combined Braking System ที่ช่วยกระจายแรงเบรกอย่างสมดุล ทำให้การหยุดรถมั่นคงและปลอดภัยยิ่งขึ้น สำหรับนักเดินทางที่ชื่นชอบการขี่ทัวริงระยะไกล Honda Goldwing 2026 ยังมีช่องเก็บสัมภาระขนาดใหญ่ทั้งด้านข้างและด้านหลัง พร้อมระบบเปิดปิดด้วยไฟฟ้าเพิ่มความสะดวกในการใช้งานอีกทั้งยังมีระบบ smart key ที่ช่วยเพิ่มความปลอดภัยและความสะดวกในการสตาร์ทรถ โดยรวมแล้ว Honda Goldwing 2026 ถือเป็นรถทัวริงที่สมบูรณ์แบบในทุกด้าน ทั้งด้านความหรูหราความสะดวกสบายเทคโนโลยีล้ำสมัยและสมรรถนะที่ยอดเยี่ยมเหมาะสำหรับผู้ที่ต้องการประสบการณ์การขับขี่ที่เหนือระดับไม่ว่าจะเป็นการเดินทางใกล้หรือไกล ถ้าคุณกำลังมองหารถบิ๊กไบค์ที่รวมทั้งความสบาย ความแรงและความหรูหราไว้ในคันเดียว Honda Goldwing 2026 คือคำตอบที่สมบูรณ์แบบที่สุดสำหรับคุณ อย่าลืมกดติดตามช่อง CarInsights เพื่อไม่พลาดรีวิวรถรุ่นใหม่ล่าสุดจากทั่วโลก ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อรับชมคอนเทนต์ใหม่ๆเกี่ยวกับโลกของรถยนต์และมอเตอร์ไซค์จากเราทุกสัปดาห์ แล้วพบกันในคลิปหน้าครับ ขอบคุณมากครับ